วัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ JEve โนหนึ่งนะคะ วันนี้เราวันสบายๆ มากับนี่เลยค่ะ Mitsubishi Attrage ค่ะ นี่ คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ พี่ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้อยากเอาไปช่วยลูกค้าเป็นเงินดาวน์จริงๆนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ผ่อนถูกๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ค่ะลูกค้าก็จะรับเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ารถเดิมๆมีอะไรบ้าง ไฟหน้าค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่โชว์โหลดโชว์หลอดฮาโลเจนไปเลยนะคะ แบบนี้เลยชัดเจนสว่างและทนทานแน่นอนนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมค่ะ ทุกคนค่ะนี่ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ว่าให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ด้านข้างค่ะล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาให้ตัวแผ่นปิดกระทะมานะคะ ลูกค้าค่ะสามารถเปลี่ยนได้นะ เอาจริงๆสามารถเปลี่ยนได้ให้เป็นลายอื่นก็ได้ ด้านข้างพิบติดเป็นกันสาดมาให้นะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดพร้อมกับมือเปิดนะคะ มา มาดูภายในสักนิดนึงค่ะ ภายในค่ะลูกค้าค่ะเห็นไหมเอ่ยมีอะไรเอ่ยเห็นไหมมีจอมาให้แล้วจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะรถคันนี้นะคะใช้ประหยัดมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเคลมไว้ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะซึ่งพีฟก็เคยทดลองแล้วนะว่ามันประหยัดจริงๆพีฟเคยขับเจ้าคันนี้นะไปถึงชลบุรีเลยด้วยงบอยู่สามร้อยบาทเราเชื่อป่ะแกว่ามันเหลือเว้ยน้ำมันมันเหลือฉันไปถึงศรีราชาเออแถวแถวอะไรนะฮาร์เบอร์มอลล์แถวแถวฮาร์เบอร์มอลล์นะแต่เจ้าคันนี้นะขนาดแบบน้ำมันแบบไม่ได้เหลือในถังอะลดลงมาใหม่ๆจากโรงงานฉัน test มาแล้ว ยี่สิบสาม กิโลเมตรใช้ได้จริงค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ใช้ที่ความเร็วได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องขับช้าๆเลยเราขับ feeling ตามของเราได้เลยนะคะมันก็จะเฉลี่ยอยู่ราวๆนั่นแหละคันนี้นะคะใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะใครอยากได้แบบนี้โทรหา JEve โนหนึ่งเลยค่ะ